เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันหลุดเลยชิบหายเลยนะพี่ถ้าหลุดเครื่อง fail safe ไม่ทำงานทีนี้ก็ปลดไม่ได้
ชั่วโมงพอดีถ้ามัน fail safe มันก็จะมันก็ดีดออกไง
ไม่ใช่
สี่พันสามนะครับสี่พันสาม
พี่ก็จะ
เฮ้ยไอ้ไอ้เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือสาม
ไม่ มันจะตกไปพร้อมกับผ้าเฟสอะแล้วมันหมุน มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรีบต้องรีบบิดหัวกลับเลยนะ
โล่งๆเราก็กำหนดกำหนดเป็นบี
ผู้บัญชาการใหญ่อยู่บนนู้นผู้บัญชาการโหล
ลุ้นกันเยอะ
เราเราเซตอะไรอีกกันทีอีกไม่ได้แล้วใช่ไหม
อาจารย์โหล project manager ไงนี่
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
safe ก็ตก
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ช่วงมันหมุนไง
ช่วงมันหมุนช่วง
เราต้องต้องรีบคืนให้ไวอ่ะ
คือเครื่องบินสิพี่มันขึ้นมาสามสิบเลยป่ะผมไม่ได้ขยับอะไรเลย
ก็บอกเครื่องบินมันหมุนเอง
เครื่องบินมันหมุนเลยเปลี่ยนไงเวลาเปลี่ยนไปเรื่อย
พี่เดี๋ยวล่มมาหน่อยเดี๋ยวล่มมาหน่อยเดี๋ยวจะกลาง
ไม่ผิด
โอ้ยี่สิบสี่ละยี่สิบห้าละ
สามสิบเอ็ดโลนะครับสามสิบเอ็ดโล
ถึงไหนแล้วคุณหมอเนี่ย ออกออกไปจังหวัดอะไรแล้ว
กำลังกำลังพอดอยู่กำลังพอดอยู่
อยู่จังหวัดเลยอยู่ไปทางอำเภอวังสะพุงค่ะ
เอาสีเหลืองลงมาแล้วครับแตกแล้วเราโป่งเริ่มแตกแล้ว
ความสูงตกไหมความสูงตกไหมความสูงตกไหม
ติด
ทำไมเชือกมันขาดอ่ะ
ไม่มันแตกครับมันแตก
ความสูงตกไหมไม่ตกนะ
ความสูงคงที่ ความสูงเกือบจะคงที่เลย
ถ้าคงที่เราปลดดีกว่าไหม
ปลดไหมผมอยากให้ปลดเลยอ่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงวัดดูแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่แต่ช้ามาก
ตอนตอนนี้มันอยู่ในป่าอยู่นะ ตอนนี้อยู่ในป่าอยู่มันทางไปห้วยห้วยน้ำปวน
แรงว่าลูกโป่งลุงออกนอกอวกาศไม่ได้
ห้วยน้ำ
ความความความสูงคงที่เนี่ยเราปลดดีไหม
ผมว่าความสูงคงที่นะ ความสูงคงที่แล้วนะ จะปลดไหม
ปลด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 
ปลดเปล่า
ปลดแล้วกลับแล้วหนึ่งละหนึ่งละ
อย่า